โอเค สวัสดีเพื่อนๆนะฮะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพกับการนอนนะครับเป็นสิ่งสำคัญของคนในยุคนี้เลยพวกเราว่าจริงไหมฮะ เพราะยุคนี้นะครับเป็นยุคที่ผู้คนนะครับมีปัญหากับการนอนมากที่สุดนะครับ บางท่านเนี่ยเรียกได้ว่านอนไม่หลับมีปัญหาว่ามันไม่สามารถหลับตาได้หรือแม้แต่บางท่านนะครับหลับฮะแต่คุณภาพของการหลับของท่านเนี่ยก็เรียกว่า ไม่สนิทเป็นการนอนที่ขาดคุณภาพนะเป็นการนอนที่ขาดประสิทธิภาพนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องของสุขภาพกับคุณภาพของการนอนเนี่ยให้ทุกๆท่านฟังนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook นะครับYouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะฮะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับต้องเล่าเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่าวันนี้เราต้องรู้จักศาสตร์ของการป้องกันก่อน เขาเรียกว่าเวชศาสตร์ของการป้องกันนะครับหรือว่า preventive medicine ก็คือการป้องกันตัวเองนะครับจากงานวิจัยเนาะนะครับเขาบอกว่าโรคณปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับมีปัญหาทางสุขภาพเนี่ยเกิดจากโรคที่จริงๆอ่ะเราสามารถควบคุมแล้วก็ดูแลมันได้ผ่านพฤติกรรมนะครับประชากรหลายล้านคนนะครับเสียชีวิตจากสาเหตุที่ป้องกันได้ทุกปีนะครับเกิดจากพฤติกรรมแล้วก็กิจกรรมที่จริงๆเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วก็สามารถควบคุมมันได้เราจะสามารถดูแลแล้วก็ป้องกันได้นะครับสาเหตุของโรคที่ผู้คนเสียชีวิตในอันดับต้นๆนะฮะก็คือโรคหัวใจโรคหลอดเลือดโรคทางเดินหายใจเรื้อรังอาการบาดเจ็บโดยไม่เจตนาอาการอักเสบโดยไม่เจตนาอาการเบาหวานแล้วก็ติดเชื้อบางอย่างนี่คือโรคส่วนใหญ่ นะครับที่ผู้คนเป็นกันนะครับแล้วก็มีโอ้โหการศึกษานะครับว่ามันมีอัตราการเสียชีวิตเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ย 400,000 กว่าคนเลยครับในสหรัฐทุกปีเลยนะครับเนื่องจากอาหารที่ไม่ดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าว่า มากกว่าเรื่องของการอาหารนะเรื่องของโภชนาการไอ้การนอนไอ้เรื่องของสารเสพติดหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมีปัญหาอย่างไรนะครับแต่วันนี้เราจะไปแก้ปัญหาที่การนอนก่อนทีนี้มารู้จักเรื่องนึงในเวชศาสตร์การป้องกันเนี่ยมันมีวิชาวิชาหนึ่งฮะมันมีศาสตร์หนึ่งชื่อว่า Lifestyle Medicine มันคือศาสตร์ของการปรับพฤติกรรมนะอันเนี้ยต้องเล่าให้ฟังว่าศาสตร์เนี้ยเป็นศาสตร์ที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย คุณปรับพฤติกรรมของคุณเองได้เลยฮะปรับพฤติกรรมก็ป้องกันโรคได้แล้วนะครับแล้วก็เมื่อทำเป็นกิจวัตรนะเขาเรียกว่าจะมีภาวะของความอายุยืนได้ในระยะยาวซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันสามารถช่วยคุณได้ยังไงนะครับทีนี้มาดูก่อนว่า6เสาหลักของ Lifestyle Medicine คือการปรับพฤติกรรมนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการนอน โอ้มันเป็นเรื่องง่ายที่ก็ไม่ง่ายแหละสำหรับบางคนนะครับแล้วก็เรื่องของการกินนะครับปรับโภชนาการเรื่องของการออกกำลังกายการจัดการความเครียด การหลีกเลี่ยง สารเสพติดนะครับแล้วก็การมีปฏิสัมพันธ์ทางอารมณ์กับ ผู้คนด้วยทีนี้มาดูฮะ เวลาเรานอนไม่หลับเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำความเข้าใจกับผมก่อนนะคือเรื่องของวันนี้เรานอนไม่หลับครับหรือเราไม่นอน จากผลการสำรวจนะครับงานวิจัยบอกว่าจริงๆเนี่ยคุณภาพของการนอนไม่ดีของแต่ละท่านเนี่ยเกิดได้หลายปัจจัยและที่น่าสนใจฮะมันเกิดจากสาเหตุที่ไม่จำเป็นมากกว่าจำเป็นเช่น เราไม่นอนเนี่ยบางท่านนะครับก็ดูละครดูซีรีส์ ดูกีฬาเนี่ยช่วงนี้นะครับแล้วก็ดูรายการบันเทิงนะครับบางท่านเนี่ยเล่นมือถือแล้วก็เลื่อนฟีดไปเรื่อยนะครับเลื่อนฟีดอาหารเลื่อนฟีดดูดาราเก็บข่าวของวันนี้ นะฮะบางท่านนี่ก็คือแชทคุยกับเพื่อนนะครับแชทคุยกับแฟนบางคนก็คือยังไม่นอนหรอกเอางานกลับมาทำที่บ้านมีงานเลี้ยงสังสรรค์ช่วงกลางคืน กว่าจะกลับนี่ก็โหดึกแล้วหรือบางท่านกลับเช้าเลยทีเดียวนะฮะก็บางคนเนี่ยก็คือรอช้อปปิ้งออนไลน์เพราะช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยก็ต้องพูดตรงๆว่าหลังเที่ยงคืนนะปุ๊บนะครับก็จะมีโค้ดส่วนลดนะครับมีเท่านี้โค้ดเราก็ต้องรีบไปช้อปปิ้งนะบางท่านก็เล่นเกมอยู่บางท่านก็ไปออกกำลังกายช่วงกลางคืนนะในฟิตเนสที่สามารถ ออกกำลังกายได้24ชั่วโมง บางคนก็คือมีอาการบกพร่องทางร่างกายครับบาดเจ็บปวดแขนปวดขานอนไม่หลับ บางคนก็คือมีอาการเครียดวิตกกังวลมีอาการ jet lag แล้วก็บางคนก็คือนอนผิดที่ต่างถิ่นครับอาการนอนไม่หลับมันก็เลยสามารถเกิดขึ้นได้กับในทุกๆคนนะแต่สังเกตว่าหลายๆสาเหตุเนี่ยเป็นสาเหตุที่คุณ ไม่นอนคุณเอากิจกรรมบางกิจกรรมที่ไม่จำเป็นต้องทำครับมาทำตอนช่วงจะนอนมันก็เลยทำให้คุณนอนไม่หลับ นะฮะทีนี้มาดู เอาเรื่องความเครียดก่อนครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับความเครียดเนี่ยเขาเรียกว่าหลายๆคนนะครับมีความเครียดแฝง ไอ้ความเครียดเนี่ยมันเกิดจากปัจจัยได้โอ้โหหลากหลายแล้วก็เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับทีนี้เมื่อคุณเกิดความเครียดขึ้นนะโอ้ปัจจัยของความเครียดมันเยอะนะช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดของปัจจัยความเครียดนะครับแต่เมื่อคุณเกิดความเครียดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางคนเนี่ยละกันมันจะมีความต้องการสารอาหารมากขึ้นหรือก็คือเครียดและหิวอะนะเคยสังเกตไหมนะครับบางคนเครียดอกหักสอบตกทำได้ทำไม่ได้กิน เนี่ยฮะมีความ เครียดนะครับจะขอแฟนแต่งงานกิน มีแฟนจะมาขอแต่งงานกินเครียดเครียดเนี่ยไหมครับมีความเครียดเรื่องของภาวะการกิน ทุกอย่างจะไปกินครับเพราะฉะนั้นไอการกินเนี่ยก็เลยทำให้เกิดโอกาสในการเกิดสารอาหารที่คุณกินเข้าไปเนี่ยไม่ดีมากขึ้นก็เลยทำให้มีโอกาสนอนไม่หลับได้จากภาวะ เขาเรียกว่าร่างกายเนาะสารอาหารในร่างกายทำงานฮอร์โมนทำงานนะครับหรือแม้แต่ความเครียดที่เกิดจาก ปัญหา อื่นๆมันมาส่งผลต่อการนอนอ่ะเครียดไม่กินก็นอนส่งผลเรื่องการนอนเนี่ยก็ทำให้บางทีนอนไม่หลับพอนอนไม่หลับร่างกายมันก็อ่อนล้าอ่อนเพลียสุดท้ายก็วิ่งไปกิน กินเสร็จบางทีท้องอืดกลับมานอนไม่หลับวนอยู่อย่างนี้แหละฮะปัญหาของสุขภาพเนี่ยมันจะเป็นปัญหาค่อนข้างเกี่ยวเนื่องแล้วก็เกี่ยวโยงกันเพราะนั้นคุณต้องเข้าใจเรื่องของร่างกายคุณด้วยนะครับทีนี้มาดูว่าเอ๊ะแล้วสาเหตุของความเครียดมีอะไรบ้าง นะความเครียดเนี่ยสาเหตุหลักๆนะครับก็คือสาเหตุทางกายภาพก่อนนะก็คือพวกสารพิษตกค้างในร่างกายการขาดสารอาหารสิ่งแวดล้อมเป็นพิษเสียงดังนะครับเนี่ยแล้วก็เรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากมือถือคลื่นไมโครเวฟแสงเสียงจากเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านและเสาไฟฟ้าแรงสูงในล่าสุดนะครับใน ถ้าจำไม่ผิดในประเทศอังกฤษนะมีการที่เกิดภาวะความเครียดนะครับจากการไปสร้างบ้านอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเขตพื้นที่เสาไฟฟ้าแรงสูงทำให้โอ้โหเกิดอาการนอนไม่หลับและเกิดอาการทางจิตได้เลยนะฮะอันนี้คือดูจากข่าวมานะทีนี้มาดูความเครียดทางอารมณ์บ้างความเครียดที่เกิดจากทางอารมณ์นะครับเกิดจากภาวะการทำงานหนักปัญหาครอบครัวปัญหาการเงินปัญหาการเรียนการงานแล้วก็ปัญหาสุขภาพนี่คือปัจจัยหลักๆของความเครียดเนาะนะครับทีนี้มาดูว่าสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ที่มันเกิดความเครียดได้คือภาวะการขาดน้ำทำให้ความเครียดมันเพิ่มขึ้นได้คุณทานน้ำน้อยไหมฮะต่อวัน นะครับอาจจะมีความเสี่ยงก็แล้วแต่นะครับอาหาร processed food นะครับอาหารแปรรูปทำให้ร่างกายเครียดได้มากขึ้นเครียดง่ายขึ้นเมื่อเครียดแล้วคุณทานแป้งน้ำตาลมันจะไปกดการทำงานของต่อมหมวกไตมีภาวะต่อมหมวกไตล้าได้เมื่อมันเกิดภาวะต่อมหมวกไตล้าได้เนี่ยก็ทำให้คุณง่วงง่ายภาวะที่ร่างกายเป็นกรดมากกว่าเป็นด่างทำให้ร่างกายเครียดได้ภาวะการขาดวิตามิน B complex A C E แมงกานีสซิงค์นะครับโครเมียมแล้วก็ซีลีเนียมเนี่ยก็ทำให้ร่างกายเครียดได้โอ้โหปัจจัยเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่มีปัญหาจากการทานเห็นไหม นี่คือปัญหาจากการทานที่ช่วยให้คุณเครียดได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาเข้าใจเรื่องของการนอนหลับแล้วนะครับการนอนหลับเป็นเรื่องง่ายๆครับที่ไม่ง่ายในยุคปัจจุบันนะเพราะว่าจริงๆการนอนหลับเนี่ยร่างกายนะครับจะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่าเมลาโทนินมาบอกเราว่านอนได้แล้วซึ่งบางคนเนี่ยปัญหาของการหลั่งฮอร์โมนตัวนี้มันเกิดความผิดปกติขึ้นจริงๆเมลาโทนินเนี่ยให้รู้จักก่อนนะเมลาโทนินเป็นฮอร์โมนครับที่จะหลั่งก็ต่อเมื่อมืดไม่มีแสงแสงน้อยครับกลางคืนสมองจะหลั่งเมลาโทนินออกมาสู่กระแสเลือดทำให้ร่างกายรู้สึกง่วง ซึ่งปกติ คนปกตินอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแต่พวกเรา ยังไงฮะก็ดึกกว่านั้นจริงไหมเพราะฉะนั้นระดับเมลาโทนินอยู่ในกระแสเลือดของเราเนี่ยเป็นเวลาทั้งหมด12ชั่วโมงแล้วค่อยๆลดลงพร้อมกับการกลับมาของแสงอาทิตย์หมายความว่าปกติก็คือ เมลาโทนินจะหลั่งปั้งในปริมาณที่เยอะครับตอนประมาณ 3-4 ทุ่มแล้วทำให้เราง่วงนอนพอเรานอนปุ๊บเมลาโทนินมันก็จะลดจนถึงประมาณเช้าเมลาโทนินก็จะลดจนไม่สามารถวัดได้มันก็ทำให้เราตื่นขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วเราก็จะไม่ง่วงในช่วงเช้า นะครับปัจจัยที่จะช่วยสร้างเมลาโทนินเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเวลากลางวันกลางคืนที่มันมืดมีผลต่อความ สำคัญในการสร้างเมลาโทนินแล้วก็ปัจจัยเรื่องแสงสว่างนะครับแสงสว่างที่เกิดขึ้นเพราะนั้นห้องที่มืดตึ๊บเลยมีโอกาสที่ทำให้คุณง่วงง่ายขึ้นนะครับและร่างกายนะครับจะถูกยับยั้งการหลั่งเมลาโทนินก็ต่อเมื่ออยู่ใต้แสงไฟ ใต้ความสว่างคอมพิวเตอร์ใต้หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับการนั่งหน้าทีวีช่วยให้มันหลั่งน้อยลงนั่นแหละนะครับแล้วก็สุดท้ายคือความเครียดครับก็จะส่งผลต่อการหลั่งเมลาโทนินเช่นเดียวกันนะครับทีนี้มาดูว่าหลักการนอนที่ดีเนาะการนอนที่ดีคุณควรนอนก่อน 4 ทุ่มนอนหรือยังนะครับ บางคนก็ยังจริงไหมนะครับต้องรู้ตัวว่าตื่นนอนกี่โมงนะครับเข้านอนกี่โมงเพราะคุณจะได้กำหนดคุณภาพของการนอนของคุณได้ต้องตื่นกี่โมงกันแน่นะอ๋อถ้าต้องตื่นประมาณนี้ฉันต้องนอนประมาณ6ชั่วโมงเนาะฉันจะได้คำนวณวิธีการนอนเวลาที่นอนแล้วก็เตรียมตัวเข้านอน ได้แบบมืออาชีพเลยนะครับเข้านอนเมื่อถึงเวลานอนนะครับไม่ทำกิจกรรมที่ไม่จำเป็นนะควรเลื่อนไปก่อนนะบางกิจกรรมเนี่ยสมมตินะคุณติดเล่นเกมคุณติดอะไรคุณต้องวางแผนเวลาพวกนี้ด้วยไม่งั้นจะเป็นปัญหาของการนอนมากๆใช้เวลาไม่เกิน 30-60 นาทีจริงๆควรหลับสมมติคุณตั้งใจเอาหัวไปวางบนหมอนปั้งหลับตาปุ๊บ คุณต้องตั้งสติฮะมันไม่ควรเกิน 30-60 นาทีเพราะไม่งั้นมันอาจจะเกิดสัญญาณที่บอกว่าร่างกายของคุณเนี่ยมีโอกาสผิดปกติได้นะครับแล้วคุณไม่ควรตื่นกลางดึกบ่อย นะฮะมีภาวะถ้าสมมติคุณต้องฉี่บ่อยอย่างเงี้ยคุณต้องมีภาวะบางอย่างในร่างกายแล้วล่ะที่มันไม่ปกติจริงไหมนะครับแล้วก็ควรนอนตามตะวันตื่นตามตะวันคือควรนอนและตื่นตามนาฬิกาชีวิตอย่าฝืน เพราะจากงานวิจัยคนทำงานเป็นกะก็คืออ้าวบางวันนอนกะนี้บางคืนนอนกะนี้อีกวันนอนเวลานี้บางคืนนอนนี้พวกนี้ถ้าพูดตรงตามงานวิจัยก็คืออายุไม่ยืนครับ หรือแปลว่าตายง่ายนะครับซึ่งคนทำงานเป็นกะตายง่ายกว่าคนทำงานแล้วนอนเป็นเวลาปกตินะครับก็อันนี้ก็ไปดูแลตัวเองนะการนอนหลับมีทั้งหมด4ระยะนะครับระยะแรกเนี่ยเขาเรียกว่าหลับตื้น หลับตื้นเนี่ยก็คือเริ่มง่วงเป็นเพราะว่าเริ่มง่วงนะเป็นช่วงที่เริ่มหลับกล้ามเนื้อผ่อนคลายเคลื่อนไหวช้าลงอาจจะเคลิ้มๆแต่ว่าจะตื่นง่ายทักแล้วยังตื่นได้เขาเรียกว่าช่วง non rapid eye movement นะครับช่วงพยายามหลับนะครับระยะที่2นะครับเรียกว่าระยะก่อนหลับลึกเป็นช่วงพลอยหลับเคลิ้มๆเป็นช่วงที่ร่างกายเริ่มเข้านอนอย่าง เต็มที่ค่อยๆเข้านอนเนาะนะครับแล้วกล้ามเนื้อเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นหัวใจเริ่มเต้นช้าลงช้าลงอุณหภูมิร่างกายเริ่มลดครับแล้วก็เริ่มนอนหลับค่อยๆหลับไปทีนี้ระยะที่3นะเรียกว่าระยะหลับลึกซึ่งอันนี้ระยะ3กับระยะ4ฟังดีนะระยะ3นะครับเป็นช่วงที่สมองทำงานช้าลงเป็นช่วงที่ร่างกายเริ่มซ่อมแซมตัวเอง ซ่อมแซมกล้ามเนื้อซ่อมแซมระบบภูมิคุ้มกันในการนอนเนี่ยนะครับจาก6ถึง8 7ถึง9ชั่วโมงเนี่ยหลับลึกได้แค่ชั่วโมงเดียวชั่วโมงครึ่งต่อคืนนะ พอแล้ว นะครับนี่คือช่วง deep sleep แต่ช่วงที่4ครับเป็นช่วงสำคัญเช่นเดียวกันก็คือช่วงระยะหลับฝันเป็นช่วงที่ดวงตาเคลื่อนไหวไปมาในนี้เนี่ยหลับตาปุ๊บแต่ดวงตามันจะจุ๊กอยู่ใน นะครับความฝันก็จะเกิดขึ้นช่วงนี้ครับคำถามคือหลายๆคนชอบถามว่าหลับฝันดีไหมในช่วงหลับฝันนะเป็นช่วงที่สมองเนี่ยตื่นตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็มันช่วยสร้างผลระยะยาวเนี่ยที่เกี่ยวกับความทรงจำความนึกคิดอารมณ์แล้วก็ระบบประสาทส่วนกลางได้ควรได้สักประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งต่อคืนในช่วงที่เป็น หลับฝันเนาะ นะครับก็ลองดูสำหรับคนที่มีนาฬิกานะคุณจะรู้ นาฬิกาที่วัดการนอนได้มันจะบอกว่าอ้าวนะครับช่วงไหน rapid eye movement ช่วงไหนเป็นช่วง non rapid eye movement 1non rapid eye movement 2 พวกเนี้ย คุณจะวัดได้ซึ่งมันก็จะบอกค่าคุณก็เอามาประเมินครับว่าจริงๆคุณภาพการนอนของคุณนะยุคนี้มันเป็นแบบไหนเนาะนะครับทีนี้มาดูคำถามที่คนชอบถามครับว่าเอ๊ะและการนอนหลับกับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ล่ะสำคัญไหมผมก็ต้องบอกแบบนี้ฮะการนอนหลับกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำคัญสิครับเพราะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ควรจะอยู่ใกล้ไม้ใกล้มือครับก่อนนอน1ชั่วโมง คุณจะต้องไม่หลับไปพร้อมการเล่นมือถือครับมันไม่ดีการหลับทันทีหลังจากปิดทีวีคุณภาพการนอนคุณก็จะไม่ดีต่อให้คุณหลับนะต่อให้ลงไปแล้วหลับคุณภาพการนอนในช่วงที่นอนมันจะไม่ดีตื่นมาอาจจะยังง่วงเพลียเปลี้ยอะไรก็ว่าไปนะครับคลื่นอิเล็กโทรแมกเนติกจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ มันส่งผลต่อคลื่นสมองทำให้คลื่นสมองยังคงทำงานอยู่คลื่นสมองคุณจะไม่นิ่งมันคือหลับไม่ดีนะครับแล้วก็แสงสีฟ้านะครับที่คุณใช้ในช่วงอุปกรณ์พวกนี้ส่วนใหญ่ก่อนนอนคุณจะปิดไฟแล้วคุณก็จะเอาตาไปมองอุปกรณ์ถูกไหมจะไปมองมือถือไปมองจอแล้วพอแสงมันไม่พอเนี่ยเขาเรียกว่ามันก็ทำให้คุณภาพการนอนแล้วก็คุณภาพดวงตาของคุณไม่ดีที่สำคัญเลยคือเวลาคุณเล่นคุณจะอยู่ท่าประมาณนี้ นอนลงไป แหงขึ้นมา แขนของคุณก็จะอยู่ในท่าที่ไม่สบายหรือบางทีคอของคุณกับหมอนเนี่ย มันทำให้คุณอยู่ในท่าที่ผิดปกติ การนอนผิดท่าทำร้ายร่างกายนะครับมันทำให้ มีโอกาสหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทกระดูกสันหลังคดหรือโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของกายภาพนะครับก็ฝากไว้เรื่องนี้นะครับก่อนนอน1ชั่วโมงเนี่ยควรเปลี่ยนมาสู่คลื่นง่วงให้ได้กิจกรรมที่ดีที่สุดถ้าจะทำนะถ้าจะทำ คือการอ่านหนังสือแต่ก็แนะนำว่ามันก็ควรอยู่ในท่าที่ถูกต้องนึกออกไหมอ่านหนังสือก็อย่างท่านี้ท่าประมาณนี้ นะครับก็ลองเอาเรื่องนี้ไปลองใช้ดูนะครับทีนี้การนอนหลับกับเครื่องดื่มล่ะนะครับการนอนหลับกับเครื่องดื่มก็ต้องบอกว่าเอากลุ่มแรกก่อนเครื่องดื่มคาเฟอีน คือคาเฟอีนเนี่ยมันจะไปยับยั้งเซลล์ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าอะดีโนซีน อะดีโนซีนเนี่ยมันเป็นสารสื่อประสาทนะที่จะวิ่งไป เกาะกับขั้วรับ ตัวรับสารสื่อประสาทเมื่อเราเกาะขั้วรับ อะดีโนซีนวิ่งไปเกาะขั้วรับคล้ายๆคล้ายๆเราเป็นลานจอดรถก็ได้ครับร่างกายเป็นลานจอดรถอะดีโนซีนเป็นรถ แล้วมันจะมีช่องจอดรถถูกไหม อะดีโนซีนเนี่ยพอมันวิ่งไปจอดรถ จนช่องจอดในร่างกายทั้งหมดเต็มร่างกายก็จะบอกว่านอน ถึงเวลาพัก ร่างกายจะบอกว่าพักได้แล้วถึงเวลาหลับแล้วควรง่วงควรง่วงควรง่วง แต่ทีนี้เวลาเรากินคาเฟอีนเข้าไปครับไอ้คาเฟอีนเนี่ยมันเป็นเหมือนกรวยครับกรวยไปขวางช่องจอดอยู่ ไม่ให้จอด ไม่ให้อะดีโนซีนเข้ากูไปล็อกไว้ ไม่ให้เข้าสุดท้ายร่างกายก็รู้สึกว่าตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะอะดีโนซีนมันไม่ไปจับมันไม่ฟ้องร่างกายว่าถึงเวลา ปิดทำความสะอาดศูนย์รถแล้วนะนี่คือทำงานได้ตื่นเต้นตื่นตัวอย่างง่วง เพราะฉะนั้นพวกชากาแฟเนี่ยเครื่องดื่มชูกำลังอย่างเงี้ยนะครับที่มีคาเฟอีนนะมันจะมี half life คือระยะเวลากว่ามันจะขจัดออกไปหมดในร่างกายเนี่ยประมาณ 6-8 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ควรกินประมาณหลังบ่าย 2บ่าย 3ไม่ควรกินแล้วฮะถ้าคุณอยากนอนได้เร็วนะเพราะบางท่านเนี่ยมีระยะเวลาในการกำจัด สิ่งเหล่านี้ออกไปได้ ไม่เหมือนกันบางคนกำจัดได้เร็วกว่านี้แต่บางคนกำจัดได้ช้ามันก็ไม่ง่วงอะครับมันก็ไปอยู่ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองบางคนยังไม่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้สำหรับคนที่มีจำเป็นต้องดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีนระหว่างวันแต่ที่สำคัญเลยนะส่วนใหญ่ที่ดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีนตอนเช้าหรือตอนกลางวันจริงๆมันเกิดจากการที่เมื่อคืนคุณก็นอนมาไม่ดี เมื่อคืนอ่ะมันนอนมาไม่ดีมันก็เลยทำให้วันนี้ คุณก็กินกาแฟเพราะว่ามันเพลียมันเปรี้ยพอสุดท้ายคืนนี้มันก็กลับไปนอนไม่ค่อยดีอีกลองปรับเรื่องนี้ดูนะครับก็จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยเขาเรียกว่านอนได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้มาถึงกลุ่มนี้ฮะกลุ่มใหญ่นะครับกลุ่มที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ได้ทำให้คุณหลับดีขึ้นเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแอลกอฮอล์นะครับทำหน้าที่เหมือนสารกล่อมประสาทมันจะทำให้เราหมดสติง่ายขึ้นแต่มันไม่ได้ทำให้เราหลับดีเข้าใจความหมายไหมคือคุณกินเหล้ามาเนี่ยผมในฐานะคนเคยดื่มนะครับก็กินเหล้ามาก็มันก็ง่วงๆแหละครับสมองมันถูกกล่อมมึนๆแล้วมันก็ไปถึงหมอนมันก็ ไม่อยากอาบน้ำด้วยซ้ำจริงไหม นะครับก็หลับไปเพียงแต่ว่าไอ้คุณภาพการนอนของคุณน่ะ มันจะไม่ดีจากงานวิจัยเนี่ยมันทำให้ช่วง นอนที่4เนี่ยนอนหลับฝันเนี่ยนะครับมันลดลงครับไอ้การที่ระดับการนอนที่4ลดลงเมื่อกี้จำได้ไหม นะครับมันจะส่งผลต่อการเรียนรู้ความจำรวมถึงอารมณ์ความหงุดหงิดง่ายสภาวะจิตใจเพราะนั้น หลายๆคนนะครับก็มีโอกาสเป็นภาวะของพวกหงุดหงิดง่ายไบโพล่าพวกนี้ได้ นะครับแล้วก็ปัญหามันคือเมื่อกี้จำได้ไหมครับว่าการนอนที่ดีต้องไม่ตื่นมากลางดึกบ่อยๆนะครับก็ยังคงส่งผลต่อการตื่นขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืนด้วย นะครับหรือแม้แต่ตื่นมาอ้วกนะครับก็จะทำให้คุณภาพการนอนของคุณร่างกายมันแสบคอบ้างปวดท้องบ้างก็นอนไม่ดีเพราะนั้นเป็นไปได้ควรลดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ถ้าจำเป็นต้องดื่ม นะครับก็ควรดื่มให้ห่างนะจากเวลานอนนะครับแก้วสุดท้ายคือดื่มน้อยแล้วนะ ดื่มน้อยยังคงต้องดื่มให้ห่างจากช่วงนอนประมาณ 1-2 ชั่วโมงหากจำเป็นเพราะฉะนั้นวางแผนการดื่มดีๆนะครับทีนี้มาดูเรื่องของการนอนและการออกกำลังกายเพราะเราอยู่ในยุคสมัยที่ ผู้คนในยุคนี้มีการออกกำลังกายกลางคืนเยอะเพราะว่าฟิตเนสมันเปิด 24 ชั่วโมงหลายๆที่นะครับต้องบอกงี้ไม่ควรออกใกล้เวลานอน 1-2 ชั่วโมง ไม่ควรออกเพราะอะไรอุณหภูมิร่างกายจะลดไม่ทัน พออุณหภูมิร่างกายมันจะลดไม่ทันเนี่ยภาวะการนอนมันจะนอนยากแล้วก็อัตราการเต้นหัวใจลดไม่ทันมันทำให้คุณภาพการหลับของคุณคุณจะหลับแบบ หัวใจยังเต้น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  มันทำให้ภาวะของการที่หัวใจเต้นช้าลงช้าลงคลื่นสมองทำงานน้อยลง น้อยลงนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นมันไม่เกิดครับพอมันไม่เกิดภาวะการนอนก็จะไม่ดีที่สำคัญเลยนะฮะการออกกำลังกายหนักหากคุณพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะอันนี้นะครับเพราะบางคนเนี่ยก็คือรักการออกกำลังกายมากแต่คุณนอนน้อยผมเนี่ยเคย ออกกำลังกายตอนเช้าแบบนอนน้อยคุณเชื่อไหมยกเหล็กยกอะไรไม่ขึ้นเลยนะครับเทรนเนอร์ถามว่าไปทำอะไรมานะครับเราก็รู้ตัวแหละว่าเราก็นอนน้อยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเราก็มีเทรนเนอร์ save นะแต่ถ้าคุณไปออกเองอ่ะด้วยการออกกำลังกายที่ไม่เข้าใจบางทีอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของคุณได้เพราะฉะนั้นมา checklist การนอนก่อนตื่นมาควรสดชื่นกระปรี้กระเปร่าตื่นง่าย2คือไม่ควรง่วงนอนระหว่างวัน 3คือก่อนนอนนอนก่อน4 ทุ่มดีที่สุดนะครับนอนตามนาฬิกาชีวิตดีที่สุดนะครับก็นอนตามตะวันตื่นตามตะวันแล้วก็ถ้าปรับไม่ได้จริงๆคุณต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันง่ายแล้วก็ดีที่สุดอะเท่าที่จะควบคุมแล้วก็เปลี่ยนแปลงมันได้คุณภาพการนอนของคุณก็จะดีทีนี้สุดท้ายนะครับก็จะมีสารอาหารตัวหนึ่งมาฝากนะครับก็จะเป็นเรื่องของร่างกายที่สมดุลกับการนอนนะครับก็อยากจะแนะนำตัวนี้นะครับก็คือ Balance Oil จะเป็นวิตามินนะครับที่จะช่วยเรื่องของระบบการนอน จะมีเรื่องของโอเมก้า3โอเมก้า6นะครับจะไปปรับสมดุลโอเมก้าในร่างกายให้กับเรานะครับจะมีเรื่องของ GABA สารที่จะช่วยเรื่องของคุณภาพการนอนปรับคลื่นสมองให้กับคุณนะครับที่สำคัญเลยคือมีโคเอนไซม์ Q10 ช่วยซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายนะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะช่วยเรื่องของสมดุลไม่ใช่แค่เรื่องของการนอนนะจะช่วยสมดุลฮอร์โมนช่วยสมดุลการกินนะครับแล้วก็ช่วยสมดุลต่างๆในร่างกายเนี่ยให้กลับมาอยู่ในสภาพกระปรี้กระเปร่านอนหลับง่ายมากขึ้นเพราะฉะนั้นฝากวิตามินตัวนี้ไว้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนแนะนำว่าลองเอาตัวนี้ไปใช้ดูนะครับก็อาจจะช่วยให้คุณภาพการนอนของเพื่อนๆเนี่ยดีขึ้นได้เนาะฝากไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับวันนี้บ๊ายบาย